สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน หลานชายมาเอาปลาในสระพี่สาวเด้อจ้าเด้อ นี่ ต่อมอง วิถีชีวิตบ้านเฮา เบิ่งเบิ่ง แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศเด้อจ้า มาลุ้นเบิ่ง เออ เห็นบ่ ปาดโต ได้จักโตหมดๆ นี่
ได้เกือบเป็นตัว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มา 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 มาลุ้นมาอันนี้เบิ่งกับยายเบิ่ง หลานชายมาต่อ มาใส่มอง เออ โอ้ย อยู่ใกล้อยู่ ยายบ่ฮู้ซูม ให้กลับมาอีก ถืกอีกนะ โอ้ย ปาด พี่น้อง หากินง่ายดีเนาะ ในสระ <laughs> เอาไปย่างกินแซ่บๆ เลยมื้อนี้ ห้องนั่น นั่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออ เห็นบ่ โอ้โห ปลดง่ายเนาะ เออ เออ โอ้ย นั่น นั่น ยกขึ้น เออ เออ นั่น อุ้ย พอ พอ พอแล้ว พอแล้ว หลายแล้ว <laughs> กินบ่หมด กินบ่หมด แน่ คือบ่ปลดเอา เฮ้ย ตัวมันน้อยติตัวนั้น
ขัดใส่ก่อน
เออ ขัดใส่เอาเนาะ แม่น <laughs> ขัดใส่เอา นาพี่บัตรเด้อจ้า ลูกน้องอันนี้ เออ ขัดใส่เอา ปาด พี่น้อง อุ้ย กำลังปิ้ง
อีพ่อกู
อีพ่อกู หมานหมาน เอา ปิ้งกินแซ่บๆ ไปเลยมื้อนี้ พี่อ้ายลาวเลี้ยง
เห็นบ่ มันเอาเป็น
มื้อนี้พี่อ้ายปูนลาวเลี้ยงคนเกี่ยวข้าวเด้อจ้าเด้อนี่ เออ แซ่บๆ ไปเลย ลาวเลี้ยงคนเกี่ยวข้าว แม่ครัว หลานสาวเด้อนี่ หลานสาวมาเป็นแม่ครัวให้กิน ครัว ปิ้งให้เขากินเด้อจ้านี่
สวัสดีค่ะ
เออ
ตัวอย่างก็ตัวอย่างอย่าง
นี่ก็หลานสาวงามๆ มาแต่กรุงเทพฯ คือกันเด้อจ้า นี่มาเบิ่งแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ครัว ยายก็งามงาม บุญนั่งอยู่บุญ ยายคอยได้เนี่ย แล้วอยู่ทางใน ชื่อยายสมเด้อจ้า
โอ้ย
บ่ แล้วยาวออกมา นี่ เราสิปิ้งน้ำต้มน้ำ
เอาตัวใหญ่นะตัว
สดน้ำเนาะ
ตั้งว่า
ตัวน้อย เจ้าหมองัด อยากย่างหลานสาวอ่ะ
ขายไปให้อาเตียอีเน่งเห็นกระจู
น้อง หลานสาวกำลังย่างอยู่
ไผมาย่างมันบ่แม่นมือย่างเลยดิ
มึงอันนี้ยายแขก
บอกว่าตูนไปเอาใบบักกูดมาให้แน่นี่
คือไม่ ให้บ่ได้นะ
มันได้น้อย
แซ่บเด้อ จะได้เฮ็ดแซ่บๆเด้อลูกสาวหลานสาวนี่เฮ็ด
เจ้าว่าแจกให้ข่อยข่อยสิได้
ย่าง ย่างจะย่างให้ใหม่ได้ เกี่ยวข้าวแล้ว ก็เลยมาล้างรถเด้อพี่น้องนี่เอาปลามาเลี้ยง ล้างรถไว้แล้วเกี่ยวข้าวแล้วเมื่อทุกคนแล้ว ล้างรถ อันนี้เอาปลามาย่างไว้อยู่นี่ว่าล้างให้มันแล้วเด้อพอมากิน <laughs> กินกันละเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องแพทย์ครับสุผู้ทุกคน เดี๋ยว จ้านี่พากัน เฮ็ดอันนี้ล้างรถแล้วเพิ่นก็พากันมากินเลี้ยงมื้อนี้เลี้ยงป้า มื้อนี้เลี้ยงปลาเผาเด้อจ้าเด้อ เลี้ยงปลาเผารถเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็มาล้างรถเพิ่นก็กินกัน กินแซ่บๆไปเลยยายบ่ทันกินดอกยายให้หมู่เพิ่นกินอิ่มก่อน <laughs> พี่น้องนี่เด้อนี่ ปลา ย่างกับอันนี้มากินในหมู่พี่หมู่น้องเด้อ แฟนคลับจุผู้ทุกคน แซ่บๆเลยร่วมพี่ร่วมน้องอีกแล้วมื้อนี้ หลานแขกอุ้ยอร่อยคักพี่น้องหมดเลย บ้าโตบอกไง
แซ่บบ่ย่างแฮะ
แซ่บบ่ย่างแห้งคนเฮ็ด
ไม่ก็บ่ไหว
<laughs>
ไม่ก็ไม่เสียพวกเรา
ย่างก็ไม่แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง
ว่าเขาสิเอาป่า
กินบ่ได้กินป่าน้องที่มาถาม
เนาะพี่น้องบ้านบ้าน
โอ้ขอไปตีกันหน่อยว่านี้ว่ะ
<laughs> มีแต่คนเก่งๆอุ้ยพี่น้อง อ้อมข้างอ้อมข้างอ้อมแอวเลยหมาเฮือนยายบัดเด้อนี่ พี่น้องเลยเลี้ยงหมาเลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งคน <laughs> เลี้ยงยังวะ นี่หมู่เขากินหมดแล้วเหลือแต่ยายนี่เขาปิ้งไว้ให้ยายเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิกินจักหน่อยยายก็สิจบคลิปก่อน ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจบอยู่ในย่างปลาที่ไว้ให้ยายกินแหละจ้า น้องสาวเป็นผู้ย่างเด้อจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า จุ๊บจุ๊บ <laughs> หลานสาวหัวหล่อในกลอยู่